อินเตอร์เตรียมข้อเสนอดึงดิบาล่าน้อยกว่าจูเวนตุสนะ เพื่อแข้งมุสลิมมาเน่เผยครอปยอมปรับตารางซ้อมช่วงรอมฎอน ครอปมาเน่โหดสถิติหลังเกม Liverpool จมบียาร์เรอัลไป 2-0 โอเว่นตั้งคำถามเรื่องคล็อปไม่เน้นบุกเรือดำน้ำเอาประตูที่ 3 ให้จบไป
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการที่ทางอินเตอร์มิลานกำลังเตรียมข้อเสนอให้เปาโล ดิบาล่ารับไปพิจารณา ตัวเลขค่าจ้างน้อยกว่าที่จูเวนตุสมอบให้ด้วยซ้ำไป ซึ่งกาเซต้าเดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวมาว่าอินเตอร์มิลานคือทีมเต็งที่จะคว้าตัวดิบาล่าไปเสริมแนวรุกในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ หลังจากกองหน้าชาวเจนไตหมดสัญญากับทางจูเวนตุสวันที่ 30 มิถุนายน โดยดิบาล่าที่ปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณราว 7 ล้านยูโรต่อปี ตอบปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับทางจูเวนตุสเพราะต้นสังกัดเปลี่ยนแผนล้มข้อเสนอที่จะจ่าย 10 ล้านยูโรต่อปี สร้างความผิดหวังให้กับเจ้าตัวเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามข้อเสนอที่อินเตอร์เตรียมเสนอให้ดิบาล่ามีตัวเลขเพียงแค่ 6 ล้านยูโรต่อปีเท่านั้น ยังไม่รวมไปถึงโบนัสอื่นๆมากมาย เพราะเป็นตัวเลขระดับเดียวกับดาวดังของทีมอย่างทางลาตาโร มาร์ติเนส นิโคโร เบเลล่า มาเซโร โบซวิช เป็นต้น โดยเวลานี้อินเตอร์มิลานยังไม่ได้มีข้อเสนอวางอยู่บนโต๊ะให้ดิบาล่าได้พิจารณา เพราะสโมสรต้องการเคลียร์พื้นที่และก็ลดตัวเลขค่าจ้างลงมาก่อน โดย 2 ตัวเก่าที่จะย้ายออกก็คืออาร์ทูโร วิดาลกับทางอาเลซิส ซานเชส โดยซาดิโอ มาเน่ระบุเจเก้น คล็อปป์กุนซือทาง Liverpool ปรับเปลี่ยนตารางการซ้อมในช่วงรอมฎอนจนถือเป็นประโยชน์ต่อตนและก็นักเตะคนอื่นๆภายในทีมที่เป็นชาวมุสลิม โดยบอกได้ว่าจอร์แดน ฮันเดอร์สันเป็นคนช่วยไปคุยกับคล็อปป์ให้หลังจากที่พวกเขาปรึกษาถึงเรื่องนี้กับทางแฮนเดอร์สัน ซึ่งทางซาดิโอ มาเน่ปีกคนเก่งของทาง Liverpool ยอดสโมสรแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดเผยว่าเจเก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมชาวเยอรมันปรับตารางการซ้อมของทีมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อนักเตะที่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งกำลังอยู่ในช่วงถือศีลอด หรือช่วงรอมฎอนในช่วงเดือนที่ 9 ของปฏิทินอิสลามนั้น ชาวมุสลิมจะต้องถือศีลอย่างเคร่งครัดจนกว่าพระอาทิตย์จะตก ซึ่งในทัพหงแดงมีนักเตะหลายคนที่เป็นชาวมุสลิม อย่างเช่น มาเน่ Mohamed Salah อิบราฮิมาโกนาเต้ และนาบีเกียซาแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังทำผลงานที่โดดเด่นกันได้นะ ซึ่งมาเน่เปิดใจมาว่ามันถือเป็นช่วงที่ยากลำบาก การลงเล่นและก็ซ้อมรวมไปถึงทำรอมฎอนไปด้วยเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ก่อนที่เข้าสู่ช่วงรอมฎอนนั้น เราพยายามที่จะคุยกับกัปตันทีมจอร์แดน แฮนเดอร์สันเพื่อจะขอให้เขาช่วยไปคุยกับเจ้านายหน่อยว่า เราจะสามารถปรับตารางไปซ้อมในช่วงเช้าแทนได้หรือไม่ ซึ่งก็ได้ซ้อมตอนเช้ามันก็จะทำเป็นงานที่ง่ายกว่าสำหรับเรา เพราะถ้าทำอย่างนั้นเราก็จะมีเวลาพักและก็ได้กลับไปที่บ้าน แต่ถ้าได้ซ้อมตอนราวบ่าย 2หรือบ่าย 3มันก็จะเป็นงานหนักสุดๆเลยนะ ซึ่งสุดท้ายโค้ชก็ตอบตกลง และผมคิดว่านั่นช่วยทำให้เรานั้นทำงานก็ได้ง่ายขึ้น เรากำลังพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ซึ่งแน่นอนว่า การอดอาหารในช่วงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็เหมือนกับทุกทีที่พอถึงวันแข่งขัน และทุกอย่างก็จะต่างออกไปเลย จริงอยู่ว่าการที่ตอนนี้อยู่ในช่วงรอมฎอนทำให้มันเป็นงานยากอยู่บ้าง แต่ผมคิดว่า Liverpool นั้นพยายามที่จะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตกันง่ายขึ้นในครั้งนี้ เราได้คุยกับทางโมนาโกนักโภชนาการของเรา และก็เธอก็ช่วยทำให้ทุกอย่างให้มันง่ายขึ้นสำหรับพวกเราเพื่อจะให้มั่นใจมาว่าเรานั้นได้ปฏิบัติตามแนวทางในช่วงรอมฎอนได้อย่างเหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงก่อนที่เรานั้นจะต้องลงเล่นในครั้งนี้ เปิดสถิติหลังเกมหงแดง Liverpool ที่เปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะเรือดำน้ำสีเหลืองบียาเรอันด้วยสกอร์ 2-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยเกมดังกล่าวหงแดง Liverpool ได้ 2 ประตูจากแพรวิช เอสตูปิยาน นักเตะบียาเรอันทำเข้าประตูตนเอง ส่วนอีกลูกซาดิโอมาเน่จัดให้นาทีที่ 55 ของการแข่งขันส่งผลให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปกุมความได้เปรียบไว้พอสมควร ก่อนจะบุกไปเยือนในแดนกระทิงดุนัดที่ 2 ช่วงสัปดาห์หน้า โดยสถิติหลังเกม Liverpool นั้นชนะบียาเรอันไป 2-0 งานนี้ก็จะมี 1 นะฮะ Liverpool ลงเล่น 3 นัดหลังสุดทุกรายการที่แอนฟิลด์โดยพวกเขาเอาชนะได้ทั้งหมด โดยยิงไปได้ถึง 8 ประตู และก็ไม่เสียประตูเลยสักลูก 2. เจอร์เก้นคล็อปพาทีมเอาชนะการแข่งขันทั้ง 4 นัดในบ้าน ในรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3. Mohamed Salah ทำแอสซิสต์ที่ 7 และก็ที่ตัวเขาส่งบอลให้กับทางซาดิโอมาเน่ทำประตูในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4. บิยาเรอันมีโอกาสยิงประตูเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในเกมนี้ และไม่เข้ากรอบอีกด้วย ซึ่งสถิติดังกล่าวก่อนหน้านี้เกิดขึ้นในปี 2003 และถึง 2004 เกมที่อินเตอร์มิลานพบกับทางบาร์เซโลนา ข้อที่ 5 Liverpool เอาชนะ 9 นัดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้ ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนมากที่สุดแล้ว ข้อที่ 6 ซาดิโอมาเน่ทำประตูที่ 14 ของเขาในรอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเทียบเท่ากับสถิติที่ทางดิดิเย่ ด็อกบ้าฐานะนักเตะจากทางแอฟริกันที่ยิงได้สูงสุดในครั้งนี้ และสุดท้ายข้อที่ 7 นะฮะ 2 ประตู Liverpool ในเกมนี้มีระยะทางเพียงแค่ 133 นาทีเท่านั้นในครั้งนี้ ไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษไม่ค่อยโอเคที่เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่หงแดง Liverpool เน้นเกมรับช่วงท้ายเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่เปิดสนามแอนฟิลด์เอาชนะบียาเรอันไป 2-0 นัดเมื่อคืนที่ผ่านมาฐานที่ควรจะเดินหน้ายิงประตู 3 ประตูเพื่อโอกาสเข้ารอบชิงชนะเลิศที่มากขึ้น ซึ่งเกมดังกล่าวคล็อปปรับหมากด้วยการส่งกองหลังขนาดแท้อย่างโจโกเมส ลงมาแทนแบ็คขวาจอมบุกอย่างทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเพื่อเน้นความรัดกุมช่วงท้ายเกม ก่อนจะบุกไปเยือนบียาร์เรอัลนัดที่ 2 วันที่ 3 พฤษภาคม ซึ่งทางโอเว่นมองว่าและควรจะเก็บเทรนไว้เพื่อลุ้นประตูที่ 3 มากกว่า ซึ่งถ้า Liverpool ได้ประตูอีกนะฮะมันคงจะจบแล้ว ผมคิดว่าประตูที่ 3 จะปิดตายโอกาสของบียาร์เรอัลเพราะมันมากเกินกว่าที่พวกเขาจะกลับมาได้ ผมคิดว่าคล็อปนั้นเปลี่ยนตัวโดยที่ไม่คำนึงถึงโอกาสที่จะทำประตูที่ 3 การส่งโกเมสลงมาแทนเทรนเป็นการเน้นเกมรับอย่างชัดเจน เมื่อคุณมีหนึ่งนักเตะแบ็คขวาจอมบุก คุณก็ควรจะให้เขาอยู่ในสนามต่อไป ถ้าพวกเขายิงประตูได้อีก ก็คงจะหลับสบายมากกว่านี้ก็เป็นได้ในครั้งนี้ เอียนไบรท์ตำนานกองหน้าอาร์เซนอลแสดงความเห็นแบบได้ใจเด็กหงว่า ถ้าหากดีว็อกโอริกี้ต้องย้ายออกไปค้าแข้งในทีมอื่นหลังจากฤดูกาลนี้ ฝ่ายที่เสียใจมากที่สุดก็คือ Liverpool นั่นเองแต่ถ้าหากโอริกีต้องย้ายออกหลังจากฤดูกาลนี้ Liverpool นี่แหละครับจะเป็นฝ่ายที่เสียใจมากกว่าเพื่อน แฟนบอลทีมอื่นอาจจะไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไร ก็ในเมื่อเป็นแค่ตัวสำรองคนหนึ่งซึ่งไม่ค่อยได้รับโอกาสในการลงสนามสักเท่าไหร่นัก แต่พวกคุณรู้หรือไม่ว่าสำหรับทางสาวกหงแดงทั้งโลกเนี่ยโอริกีนั้นคือคนที่มีความหมายต่อสโมสรแห่งนี้มากแค่ไหน และเจอร์เก้นคล็อปเองก็เข้าใจคุณค่าของเขาเป็นอย่างดี ยกตัวอย่างในเกมล่าสุดเอเวอร์ตันที่ Liverpool มีกองหน้าเก่งๆให้ใช้งานมากมาย แต่แฟนๆกลับตะโกนร้องเพลงเรียกชื่อโอริกี้ขอให้คล็อปส่งเขาลงมาสร้างปาฏิหาริย์ไวๆซึ่งนั่นไม่ใช่เรื่องปกตินะ สมมติว่าถ้าในฤดูกาลหน้าโอริกีย้ายไปเล่นที่ทีมอื่นที่ Liverpool จะขาดกองหน้าที่สามารถคว้าความเปลี่ยนแปลงไปได้แบบเหนือความคาดหมายไปทันที ซึ่งความพิเศษตรงนี้เฟอร์มิโน ซาร่า มาเน่ โชต้า 4 คนมัดรวมกันยังไม่สามารถได้เท่าเขาเลยด้วยซ้ำไป ซึ่งมีหลายครั้งที่ Liverpool ต้องเจองานยากลำบากในช่วงครึ่งแรก ไม่ว่าจะบุกยังไงก็ไม่สามารถเจาะเอาประตูขึ้นนำได้สักที สถานการณ์แบบนี้แหละครับ คุณต้องมีคนอย่างทางโอริกี้ลงไปสร้างความเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ซึ่งหากมองกันตามปกติของโลกฟุตบอล โอริกีเองก็ควรจะย้ายออกไปหาความหรือว่าโอกาสในการลงเล่นกับทางทีมอื่นได้แล้ว แต่สำหรับ Liverpool เขาคือคนที่ควรจะอยู่คอยสร้างปาฏิหาริย์แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ และหากไม่มีเขา Liverpool เองก็อาจจะหมดลุ้นแชมป์ไปได้แล้วก็เป็นได้ จริงใช่ไหมล่ะ อูไนเอเมรี่เฮดโค้ชบียาร์เรอัลแสดงความมั่นใจมาว่าเกมเลก 2 ช่วงกลางสัปดาห์หน้า ทีมของตนนั้นจะเป็นฝ่ายเดินเกมรุกบุกเอาอัดใส่ทาง Liverpool เต็มที่ แม้ล่าสุดจะออกไปแพ้หงแดงไป 0-2 ด้วยรูปแบบเกมที่โดนขยี้ฝ่ายเดียวในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศเลกแรกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาโดยบียาร์เรอัลจบครึ่งแรกด้วยการที่สามารถยันสกอร์เสมอ 0-0 เอาไว้ได้ แต่ครึ่งหลังพวกเขาก็มาเสีย 2 ประตูติดๆกัน และเมื่อเกมนี้เรือน้ำสีเหลืองได้ครองบอล 29% แถมมีโอกาสยิงหนเดียว ขณะที่ Liverpool เองมีมากถึง 20 ครั้ง แต่ทางเอเมรี่เชื่อมาว่าทีมของตนจะสร้างความยากลำบากใจกับทางหงแดงได้มากยิ่งขึ้น ในเกมเลกที่ 2 ที่เอสตาดิโอนเดลาเซเบรกาวันอังคารที่ 3 พฤษภาคมนี้ โดยในการแข่งขันรอบรองคุณจะเป็นต้องเจอกับทีมคู่แข่งที่ทรงพลังแบบนี้อยู่แล้ว แถม Liverpool เองชั่วโมงนี้กำลังในช่วงที่เข้าฟอร์มที่สุดเป็นอย่างมากกันอีกด้วย แล้วเราจะชนะอยากชนะอยู่แล้ว เราอยากจะ control เกม แต่พวกเขาไม่เปิดโอกาสให้กับเราทำแบบนั้นอย่างแน่นอน เราพยายามรับอย่างดีที่สุดแล้ว แต่ผมมั่นใจนะว่าเกมที่ราเซเมริกาจะแตกต่างกันออกไปอย่างแน่นอน เราจะทดสอบพวกเขาได้มากยิ่งขึ้น เรายังคงเชื่อมั่นเต็มเปี่ยม อดีตกุนซืออาร์เซนอลวัย 50 ปีคนนี้ก็ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับฟังกันทุกๆคนครับ